สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง DTK Review วันนี้เราจะมารีวิวเกมบอยตลับ พกพาสะดวกนะครับ ราคา 200 กว่าบาท เริ่มกันเลยนะครับ อันนี้สั่งมาได้ในราคา 231 บาทนะครับ ขนาดหน้าจอก็ 3 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อทีวีได้นะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเกม มีสายชาร์จ แล้วก็มีสายเชื่อมกับทีวี แล้วก็จะมีจอยอีกจอยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูอีก ดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ พลาสติกก็เท่ากับราคา 200 ครับ เคาะมีเสียงบอบบาง จอลายๆนี่น่าจะเป็นฟิล์มนะครับ เขาติดฟิล์มมาให้ มันก็เลยจอลาย นี่ก็จะเป็นสายชาร์จ USB สายชาร์จ USB ครับผม ต่อไปก็มีแบตเตอรี่ 1020 แอมป์ นี่ก็จะเป็นคู่มือ มีคู่มือมาให้ มีคู่มือ อันนี้ก็คือ สายเชื่อมกับทีวีนะครับ นี่ครับ สายเชื่อมทีวี ต่อไปก็จะเป็น จอย ที่สามารถเล่น อีกจอยหนึ่งเป็น เล่นได้2คน ก็คือนี่คือจอย2แล้วนี่คือจอยแรก เราก็ เชื่อมกับทีวีได้ นะครับ เชื่อมทีวี เดี๋ยวเราลองมาใส่แบต เปิดดูนะครับ นี่คือปุ่มเปิดปิด เกมนะครับ เปิดมาแล้วก็จะหน้าจอประมาณนี้ ตอนนี้เปิดปิด ตอนนี้คือ รูชาร์จ นะครับ นี่ก็จะเป็น ไปเชื่อมกับทีวี ข้างๆมาข้างๆก็จะเป็น ข้างๆก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง ข้างหลัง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  ข้างหลังก็จะเป็นแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ต่างๆ ลองดูนะครับ มีเกมอะไรบ้าง ถ้าเข้าอันแรกก็จะเป็น อีกภาษาหนึ่ง รีเซ็ตใหม่ เราเข้ามาเป็น อันที่สองเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า นะครับเกม 400 เกม มีเกมอะไรก็ น่าจะเล่นไม่หมดหรอก เยอะเกินครับผมว่า เรามาดูมาริโอดีกว่า มาริโอนี่ก็มีหลายภาคนะ มีมาริโอ มาริโอ มาริโอมีคอนท่า โอ้เยอะ เกมยุค 90 แล้ว ลองเกมนี้ก่อน มาริโอ นี่ครับ ถือว่า ราคา 200 นี่คุ้มเลยนะครับ กับเกม ประมาณนี้ ครับ นี่เกมมาริโอนะครับ เราลองดูอีกหลายๆเกมเลย มาริโอ มาริโอ อันนี้ภาคอะไร มาริโอก็มีหลายภาคนะครับ ไปดูเกมอื่นกันดีกว่า มาริโอเยอะเกิน เอาดูคอนท่าดีกว่า นี่คือคอนท่า ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ อาจจะยังไม่เซียนเท่าไหร่ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ นี่คอนทา ก็จะประมาณนี้นะครับในสำหรับการรีวิว อ๋อ นี่อีกอย่างหนึ่ง เห็นปุ่มเขียวๆนี่ครับ นี่เป็นปุ่มโชว์แบตนะครับ เวลาเราชาร์จ เรามีแบต มีเปอร์เซ็นต์อะไรเยอะไหมมันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ ถือว่าคุ้มนะครับ นี่คือจอย2ไว้อีก EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นในทีวีดูนะครับ มันจะเป็นยังไง ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ครับผม